เอาเรื่องครับผมจัดไปดีครับบอกเลยว่าอาแปะมาอย่างนี้ก็พาโลเจ๊กยายนงแน่นอนนะผมมาดิครับ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมวันนี้อยู่กับเกมอาแปะนอนนะผมมาจัดไปที่สวยงามผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม มา จัดไปสวยๆงามผมวันนี้มีงบมาประมาณ 35,000 บาทแล้วผมมาจัดไปผมมาเพื่ออาแปะโดยวันนี้เลยผมมา จัดไปเขามาขออนุญาตเริ่มด้วยเบ็ดละ225 บาทกันไปผมมา จัดไปสัก30หมุนกันไปก่อนนะผมมา ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถขอเกมเข้ามาได้นะจ๊ะ ไปกันก่อนนะผมจังหวะนี้มีมาต่อไหม ไอว่าจังไดผมไม่เข้าเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ มีมาหน่อยไหมโอ้โหเกิน เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยจังหวะนี้สวยๆงามๆกันไปสักเล็กน้อยผมมา ไอว่าจังไดครับผม ไม่เข้าวะ ไม่เข้าอ่ะเข้ายากชิบหายเลยสำหรับเกมนี้นะ เอาหน่อยเอาหน่อยมา เพื่อท่านผู้ชมกันสักเล็กน้อยผมไปดีครับจังหวะนี้ผม 1,200อ่ะ ยาวกันไปต่อผมมาดิครับจังหวะนี้อาแปะมาแล้วจ้าสวยๆงามๆมาดีจัดกันไปหนึ่งแถวผมมาอาแปะว่ายังไงผมจังหวะนี้โอ้โห990 บาทแล้วผมมา หมุนซ้ำไหมเนี่ยหมุนซ้ำไปอีกหนึ่ง